วันนี้เราเป็นน้ำแข็งหรือเราเป็นน้ำอุ่นหรือเราเดือดเดือดเดือดบางเดือดเดือดหยุดหยุดเดือดแบบแบบเดือดเดือดปี๊ดเราเราปิดแก๊สเลย <laughs> หรือว่า เดือดแล้วลืมปิดแก๊สนะเราจะเราจะรู้โดยอัตโนมัติ ไม่ให้นานแล้ววันนี้แอลแอลคิดว่าแอลอธิบายทุกอย่างแบบ ให้เข้าใจได้ชัดเจนแล้วก็ย้ำการฝึกฝนปฏิบัติ เอ่อ นิดหนึ่ง สมาธิ จูนจิตเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันมีมันแวบเข้ามา แวบเข้ามาเลยเลยจะพูดแล้วก็จะจบไล่ มันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง โอ้ยจะนั่งอยู่ตรงนั้นจนขาเป็นเน็บเป็นนะไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วไม่ได้ทำแบบนั้น สามนาที ห้านาที สิบนาทีสิบห้านาที หรือจะช่วงเวลา สามเวลาในในหนึ่งวัน หรือว่านึกเมื่อไรก็ทำนึกได้เมื่อไรก็ หลับตา แล้วจินตนาการแล้วแล้วมีความรู้สึกอิ่มเอิบและฟินมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นให้มัน เต็มตื่นเต็มกลืน ในจิต แล้วแบบรู้สึกแบบ โปร่งโล่งสบายแล้วแล้วค่อยๆผ่อนคลายช่วงเวลาเนี่ยมันใช้เวลาบางทีก็ ไม่เกินห้านาทีมันก็เข้าถึง แล้วเมื่อได้ไป อ๋อ เหมือนลดไขมันอะ แล้วไม่ได้แบบ ท่าแต่ละท่ามันไม่ได้เป็นท่าที่ แปลก มันไม่ได้เป็นท่าออกกำลังกายที่พิสดาร มันเป็นการออกกำลังกายที่ทั่วไปเขาทำแล้วก็เวทก็ดูใน YouTube การวิ่งการเดิน ใช้ลูกเหล็กใช้ดัมเบลเหมือนเหมือนเหมือนทั่วไปแต่แค่ ระยะเวลาในการทำการการยืดหยุ่นการ ใช้กล้ามเนื้อการการช้าการหนักการเบาการจำนวนครั้ง ความช้าในการเวท ความเร็วในการเวทเนี่ยมันแตกต่างต่างกันตรงนี้ฉะนั้นแล้วจริตใครจริตมันซึ่งแอลต้องบอกว่าการฝึกฝนนี่สำคัญเนาะ นี่แหละน่าจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่ที่ก็ว่าด้วยเรื่องของการฝึกฝน เนาะแล้วก็ในแปดด่านของการฝึกกฎแรงดึงดูด ก็แอลอยากบอกว่าให้ฝึกฝนนะจ๊ะเราเอานำกลับไปใช้ในในจริตของตัว จิตใดตนใด สภาวะจิตแบบไหน ชอบแบบไหน หน่วยการแบบไหนก็เอาไปปรับปรุงเอาเอง และแอลบอกว่ามันใช่นะครับถูกด้านแล้วแอลย้ำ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 จงมีความสำเร็จในด่านของตัวเองอย่าง